ห้างหุ้นส่วนจำกัดธาวินเฟรช ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ประกอบกิจการคัดบรรจุผัก ผลไม้เพื่อจำหน่ายไปยังโมเดิร์นเทรด ร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้างหุ้นส่วนจำกัดธาวินเฟรช ได้พัฒนาปรับปรุงด้านโลจิสติกส์ในประเด็น ระบบการจัดการข้อมูลการจัดส่งสินค้า ก่อนการปรับปรุงกิจการได้อาศัยการจัดส่งสินค้าแล้วให้ทางพนักงานขับรถขนส่ง เป็นผู้เขียนรายงานการจัดส่งสินค้าแต่ละชนิดและคำนวณยอดการขายในแต่ละวันนั้นๆ ซึ่งส่งผลให้การคำนวณมีความผิดพลาด และส่งสินค้าไม่ครบ ซึ่งไม่สามารถตรวจสอบได้ในทันที ต้องรอพนักงานขับรถขนส่งเดินทางกลับมาที่กิจการก่อน จากสาเหตุนี้ทางที่ปรึกษาจึงได้ดำเนินการปรับปรุงดังนี้ หนึ่ง การจัดทำไฟล์ใบเสร็จรับเงินโดยใช้รูปแบบออนไลน์ สอง การจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการพิมพ์เอกสารใบเสร็จรับเงินในรถยนต์ขนส่งสินค้า และ สาม นำระบบการจัดการข้อมูลออนไลน์ของการจัดส่งสินค้ามาประยุกต์ใช้งานภายในสถานประกอบการ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางน้ำฝน เนาวงศ์เป็นตัวแทนห้างหุ้นส่วนจำกัดทาวินเฟส จังหวัดขอนแก่น ทางกิจการเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์ โครงการเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานภาคอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า ทีมที่ปรึกษาได้เข้าร่วมปรับปรุงกระบวนการด้านโลจิสติกส์ โดยได้จัดทำระบบการจัดการข้อมูล การจัดส่งสินค้าให้มีความแม่นยำขึ้น และการเสียโอกาสทางการขาย เทรนนิ่งพนักงานให้สามารถใช้งานได้ ตัวแทนของกิจการ ดิฉันขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ มาช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ขอบคุณมากค่ะ